ช่วงนี้นะครับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในช่วงของพบเกษตรกรนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมนำท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นทุ่งนาข้าวนะครับกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตานะครับเรามาคุยกับเจ้าของนากันเลยนะครับว่าเขามีวิธีการในการทำนาข้าวและและดูแลรักษาข้าวอย่างไรให้ได้รับผลดีและก็สวยงามขนาดนี้นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าของนาก็ยืนอยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนะครับ
คุณ ครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายบุญส่งครับผมคุณครับ
บุญพี่บุญส่งนะ
ครับครับอยู่
ครับพี่บุญส่งอยู่
อยู่หมู่สิบสองครับ
หมู่สิบสอง
ตำบลบางละเทศอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคุณพี่ทำนาทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ครับ ประมาณสี่สิบไร่ครับ
ประมาณสี่สิบไร่นะครับแล้วก่อนหน้านี้ครับคุณพี่ได้ได้
ครับครับครับ
ใช้ปุ๋ยอะไรยังไงครับ
ก็ใช้ปุ๋ยทั่วๆไปครับ
อ๋อใช้ปุ๋ยทั่วๆไปที่เขาเคยใช้กัน
ครับ ครับ
แล้วผลผลิตเป็นไงครับ
ก็ก็พอประมาณครับพอใช้ได้ครับครับครับ
ได้พอประมาณและหลังจากปีนี้
ปีนี้ก็มีคนแนะนำให้ใช้ครับ
ครับ ใช้อาหารสำหรับพืช
ครับครับ
กอแก้วโกนแคทวันครับใช่ไหมชื่อกอแก้วโกแคทวันนะครับ
กอแก้วอ่าครับครับ ครับ
หลังจากใช้คุณพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกมาว่ามันดีกว่าเก่าครับ
ดีกว่าเดิม
ครับดีกว่าเดิมครับ
อ่าดีกว่าเดิมและเป็นไงครับฉีดแล้วมีความมั่นใจไหมครับ
ครับ ก็รู้สึกมันดีครับ
อ่า
ใบตั้งดีครับเขียวครับ
ครับแล้วพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆ
แมลงก็จะดูว่า ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
อืมแต่เดิมนี่ปกติมีเพี้ยลงไหม
ครับ ผมว่าในฉีดถ้าประมาณค่าสี่สิบวันก็สามครั้งแล้วครับ
อ๋อถ้าสี่สิบวัน
ครับครับ
นี่นี่เข้ากี่วันครับเนี่ย
สี่สิบกว่าวันแล้วครับประมาณสี่สิบสามวันครับ
สี่สิบสามวันปกติถ้าเป็นปีก่อนๆโน้นจะมีเพลี้ยมีอะไรมารบกวนใช่ไหมแต่ปีนี้เนี่ยใช้อาหารสำหรับพืชกอแก้วโกแคทวัน
ครับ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  ครับ ครับ
เพลี้ยก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีครับ
ครับแล้วก็เรื่องเรื่องปุ๋ยทางดินนะครับที่จะให้
ปุ๋ยทางดินก็ลดลงครับ ใช้ตัวนี้ครับ
ลดลง อ๋อเราก็ทำให้เราประหยัดในเรื่องของการให้อาหารทางดิน
ครับ ครับ
นะครับประหยัดลงเยอะไหมฮะ
ก็ประหยัดลงประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนะครับ
ครับ นี่ปีแรก
ครับครับปีแล้ว
นะครับ อ๋อถึงแม้ว่าเราจะลดอาหารทางดินแต่ว่าภาพที่ออกมาคือข้าวก็ยัง
ครับครับ
เขียวยังงามอยู่
ตามอยู่ครับ
ครับซึ่งตอนนี้นาของคุณพี่บุญส่ง
ครับ
นะครับเพิ่งจะฉีดไปเมื่อวานนี้เป็นครั้งที่สองเอง
ครับครับครั้งที่สองเองครับ
ครับก็ยังเหลืออีกสองครั้งนะครับซึ่งเราจะได้มาติดตามนะครับดูผลงานของพี่บุญส่งว่าหลังจากที่ใช้หันมาใช้กอแก้วโกแคทวันนะเป็นอาหารพืชทางใบนั้นผลจะออกมาแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมา
ครับ ครับ
อย่างไรนะครับนี่ขนาดใช้แต่กอแก้วโกแคทวันอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ใช้
ครับ
สารเพิ่มประสิทธิภาพซิลิคอนไฟเจ็ดสิบนะครับยังไม่ได้ใช้ สารปรับสภาพดิน ตรากอแก้วนะครับเพิ่งจะใช้เพียงกอแก้วโกแคทวันนะครับเป็นอาหารฉีดพ่นทางใบอย่างเดียวนะครับอยากจะให้คุณพี่บุญส่งฝากถึงเกษตรกร
ครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
ในเรื่องของกอแก้วโกแคทวันนะครับว่าจะช่วยในการลดต้นทุนนะครับช่วยในการเพิ่มผลผลิตนะมีความมั่นใจในการใช้ยังไงครับเชิญครับนิดหนึ่งฮะ
อ๋อก็แก้ว ครับครับ ครับ ก็ถ้าใช้กอแก้วแคทวันตัวนี้ครับมันก็จะลดต้นทุนไปอีกนะครับ
ครับ
การลดปุ๋ยลงแล้วก็ข้าวเราก็จะเขียวดีครับ
ครับ
และแมลงก็จะไม่ค่อยรบกวนครับ
อ๋อจะทำให้ลดต้นทุนนะครับในการให้ปุ๋ยทางดิน
ครับ ครับให้ปุ๋ยทางดินด้วย
นะครับแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับก็จะไม่ค่อยมารบกวนนะครับเพราะว่าอาหารเสริมพืชทางใบกอแก้วโกแคทวันนั้นนะครับมีสารไล่แมลงอยู่ในตัว
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
นะครับซึ่งเป็นสารที่เราสกัดมาจากธรรมชาติจาก พืชชนิดต่างๆนะครับไว้สำหรับไล่แมลงไม่ใช่ฆ่าแต่เป็นการไล่แมลง
ครับ ครับ ครับ
ไล่แมลงไม่ให้แมลงนี้มาวางไข่
ครับ
นะครับไม่ให้มาขยายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าวงจรของแมลงต่างๆเนี่ยไม่ได้มาวางไข่ไม่ได้มาขยายพันธุ์มันก็จะค่อยๆลดปริมาณลงไป
ครับครับ
นะครับซึ่งจะเป็นผลดีในระยะยาวนะครับเราไม่จำเป็นต้องมาเอ่อเสียเงิน
ครับ
ในการซื้อ ยาเคมีสารเคมีต่างๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ มันก็จะลดต้นทุนไป
ลดต้นทุนในส่วนใช่เราก็ลดต้นทุนจริงๆแล้วปริมาณในการลงทุนในการทำนาข้าวเนี่ยไร่หนึ่งแต่เดิมเนี่ยใช้ทุนประมาณเท่าไหร่ครับในเรื่องของปุ๋ยเนี่ยพอจะประมาณได้ไหมครับคุณพี่บุญส่ง
เราจะได้กำไรมากครับครับครับ ครับ ประมาณน่าจะถึงหกพันครับมันจะบวกหมดเลยครับถ้านาเช่าเขาก็จะมีค่าเช่าค่าไถหว่านค่าอะไรหลายอย่างครับ
ไร่หนึ่งหกพันบาท
ค่าค่า
โอ้โหแล้วไร่หนึ่งได้ข้าวกี่ถังนะครับ
ข้าวถ้าถ้าเราทำได้ ปานกลางหรือถ้าดีสุดก็จะประมาณหนึ่งเฟียนครับถ้าเป็นแค่ประมาณแปดสิบถัง
แปดถัง
ถ้าเราได้น้อยเราก็จะ ได้กำไรน้อยอ่ะต้นทุนมันจะเราต้องเสียอยู่แล้วอ่ะ
ครับเกวียน ตอนนี้เกวียนเท่าไหร่ครับโทษครับเรื่อง
ตอนนี้เฟียนก็ที่ตวงก็ประมาณเจ็ดพันเศษหน่อย
เจ็ดพัน
ครับ ที่ตวงไว้เมื่อฤดูที่แล้วต้นที่แล้วครับครับ
ฤดูที่แล้วนะเกวียนละเจ็ดพันบาท
ครับ
ถ้าไร่หนึ่งได้หนึ่งเกวียนนะครับก็ได้เจ็ดพันบาทแต่ว่าลงทุนจากเดิมนี่หกพันบาท
ครับ
เท่ากับเกษตรกรเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มันก็ไม่ค่อยคุ้มกับเวลาที่เราสูญเสียไปนะครับหลังจากที่หันมาใช้กอแก้วโกแคทวันนะครับซึ่งต้นทุนเนี่ยเราต่ำลงนะครับการให้ทางดินเราก็ลดลงเรื่องยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชเราก็ลดลง
ไม่ได้คุมเวลาครับ ครับ ก็ลดลงครับ
นะครับซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตต่อไร่เนี่ย
ใช่ใช่ครับครับ
นะครับก็จะลดลง
ลดลง
นะครับซึ่งจะเหลือโดยจริงๆแล้วประมาณเนี่ยถ้าหากว่านับเฉพาะค่าปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยประมาณสัก สองพัน บาทเพราะฉะนั้น สองพัน บาทถ้าไร่หนึ่งเนี่ยเราได้ประมาณหนึ่งเกวียนเนี่ยหรือว่าร้อยถังเนี่ยได้ เจ็ดพัน บาทต้นทุน สองพัน
ครับ
ยังไงก็พี่บุญส่งก็ต้องเหลือ ห้าพัน บาท
ครับ
จะทำให้เงินเหลือมากขึ้นนะฮะ ห้าพัน บาทต่อหนึ่งไร่แต่ถ้าหากว่าพี่บุญส่งทำสี่สิบไร่ ไม่อยากคูณเข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับว่าเกษตรกรจะเหลือเงินมากขนาดไหนนะครับจากการที่ใช้กอแก้วโกแคทวันครับก็นี่ก็เป็นคำยืนยันนะครับจากเกษตรกรผู้ทำนาข้าวที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่ง
ครับ
ผลจากการใช้กอแก้วโกแคทวันแล้วนะครับทำให้มีความมั่นใจในเรื่องของนาข้าวนะครับมีความเขียวความสวยความคงทนนะครับลดการรบกวนจากแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณพี่บุญส่ง
ครับครับครับ
นะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของการใช้กอแก้วกอแคทวันนะครับซึ่งโอกาสหน้าก็คงจะมารบกวนพี่บุญส่งนะผมจะมาติดตามดูในเรื่องของการได้ผลผลิตนะครับว่ามีความแตกต่างมากน้อยนะต้นทุนเราต่ำผลผลิตเราได้สูงมากน้อยอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่บุญส่งอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในช่วงหน้า